สวัสดีครับผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมากราบสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับหรือว่าย่าโม ของเมืองโคราชนะครับ ย่าโมหรือว่าท้าวสุรนารีก็เป็นที่ เคารพบูชาของคนในพื้นที่นะครับแล้วก็ คนต่างจังหวัด ส่วนใหญ่ใครที่มาโคราชแล้วก็จะไม่พลาดที่จะมากราบ ย่าโมนะครับ บางคนก็อาจจะขอพรนะครับขอพร ขอหน้าที่การงานอะไรต่างๆ พอขอได้ก็จะมาแก้บนครับ สำหรับอนุสาวรีย์ย่าโมนะครับก็สร้างมาตั้งแต่ ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ แล้วก็แล้วเสร็จปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประวัติต่างๆก็ เพื่อนๆอาจจะรู้กันแล้วนะครับเพราะว่า ก็มีช่องอื่นนะครับที่ ลงเรื่องประวัติเกี่ยวกับย่าโม แต่สำหรับผมนี่ก็จะ พาดู รอบๆโดยสังเขปนะครับ ด้านหลังที่เห็นนั่นก็จะเป็นประตูชุมพลนะครับ ประตูชุมพลนี้ก็ว่ากันว่า ถ้าใครมาเมืองโคราชแล้วมาลอดประตูชุมพล ก็จะมีโอกาสได้กลับมาเยือนเมืองโคราชอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่สำหรับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆครับผมมาทีไรผมก็จะมาลอด ที่ประตูชุมพลเนี่ยสามครั้ง มาทีไรก็ลอดสามครั้งสามครั้ง จนสุดท้าย ไอ้ความที่ไม่เชื่อของผมนี่ก็ต้องเชื่อครับเพราะว่าตอนนี้ก็ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่เมืองโคราชเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าแล้วก็มาดู ศิลปวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งของเมืองโคราชนะครับก็จะเป็น เพลงโคราชนะครับ ซึ่งบริเวณเนี่ยจะมีอยู่สามซุ้มนะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่เพลงโคราชที่นี่จะเป็นการร้องแก้บนของผู้ที่มาขอพรคุณย่าโมแล้วประสบความสำเร็จนะครับก็จะมา ทำการจ้าง หมอเพลงโคราชเนี่ยขึ้นร้อง
สิ่งใดก็ขอได้เจ้าภาพโลหะทุกความทรัพย์สินเยอะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อเมื่อแต่งงานก็ว่าที่นั่น กราบอัญเชิญคุณยานขึ้นเจ้าสามน้องความทรงราชและขอได้ทรงให้แก้วคลาดตลอดการอำนวยพรสิ่งไหนต้องการขอให้
หลานก็อยากงามเลยจะขอ เชียร์เธอ ตั้งแต่นี้ต่อไปขออย่าได้เดือดร้อนขอพันขอ ขอถูกขอพลิก เชียร์เธอ ใจมูลใจข้าวใจเราใจข้า เป็นเงินล้านขอให้ได้ดังใจคิด ได้ดังใจคิดคนมีใจคงแต่ว่าใจคง
เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ก็อาจจะ อยู่ไม่นานนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปจนจบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับอย่าลืมเข้ามากดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ